จากโจทย์นะก็คือมีพื้นที่หนึ่งไร่สามสิบสองตารางวา อัตราส่วนความกว้างต่อยาวนะครับเป็นสามต่อสี่ ก็วาดรูปคร่าวๆแล้วกัน เนี่ยฝั่งนี้เป็นสามส่วนให้เป็น สามเอ็กซ์ แล้วกันฝั่งนี้สี่ส่วนก็เป็น สี่เอ็กซ์ นะครับ เนี่ยสามต่อสี่ไม่ใช่ของจริงนะก็สมมติตัวคูณเข้าไปสมมติตัวคูณเข้าไป แล้วพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เป็นหนึ่งไร่สามสิบสองตารางวา ต้องการซื้อลวดหนามเพื่อล้อมรอบที่ดิน ลวดหนามนะครับราคาเมตรละสิบบาท อย่างเมตรละสิบบาท แล้วต้องใช้เงินซื้อลวดหนามอย่างน้อยที่สุดกี่บาทจึงจะเพียงพอใช้ล้อมที่ดินสี่รอบนะครับ ตรงนี้นะทั้งหมดสี่รอบ คราวนี้เราก็หาความกว้างความยาวให้ได้ก็จากพื้นที่แท้มานะครับ ถ้าราคาลวดนะครับเป็นเมตรละเราก็ทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นตารางเมตร คราวนี้มาตราแปลงหน่วยที่ต้องรู้นะครับก็คือหนึ่งไร่ เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร ถ้าใครลืมไปแล้วนะจริงๆหนึ่งไร่ก็คือถ้าเป็นหน่วยไทยๆก่อนก็หนึ่งไร่เท่ากับสี่งาน หนึ่งงานก็ร้อยตารางวานะครับก็เป็นสี่ร้อย ตารางวา หนึ่งตารางวานะครับจะเท่ากับสี่ตารางเมตรแต่พอตรงนี้คูณสี่เข้าไป อ่ะแล้วก็แปลงนะหนึ่งไร่ก็เป็น หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร สามสิบสองตารางวาตารางวาละสี่ก็คูณสี่เข้าไปเดี๋ยวก็บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ได้เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร อ่ะแล้วก็ตรงนี้มาคูณกันนะครับกว้างคูณยาว สามเอ็กซ์ คูณ สี่เอ็กซ์ อ่ะเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด สามคูณสี่ สิบสองอ่ะย้ายสิบสองไปหาร สิบสอง หนึ่ง สิบสองเหลือเศษห้า สิบสอง สี่ สี่สิบแปดเหลือเศษสี่ สิบสอง สี่ สี่สิบแปดตรงนี้เป็น x คูณกันก็เป็น x กำลังสอง อ่ะเพราะ x ก็เท่ากับรากที่สองของหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับก็จะมีสองค่านะสิบสองลบสิบสอง แต่ว่า x ของเรานะครับเป็นตัวคูณกับสี่แล้วก็สามอ่ะแล้วกว้างกับยาวเป็นบวกเพราะ x ก็ต้องเป็นบวกนะครับ อ่ะพอได้เสร็จแล้วก็หาความยาวรอบรูป เนี่ยความยาวรอบรูปนะครับก็จะเท่ากับ สามเอ็กซ์ บวก สี่เอ็กซ์ อ่าแล้วก็คูณสอง เนี่ยมีกว้างสองด้านยาวสองด้านนะเนี่ยก็เป็นสองเท่าของกว้างบวกยาวอันนี้คือความยาวรอบรูป นะเสร็จแล้วพอได้ความยาวรอบรูปนะครับมันก็คือเนี่ยที่ดินหนึ่งรอบต้องการสี่รอบนะครับก็คูณสี่เข้าไป อ่าเสร็จแล้วความยาวทั้งหมดนะครับก็คือเป็นลวดทั้งหมดอ่าได้กี่เมตรก็เมตรละสิบบาทเนี่ยก็คูณสิบเข้าไปก็เป็นคำตอบนะครับ อ่าตรงนี้ เจ็ดเอ็กซ์ อ่าเพราะฉะนั้นเจ็ดไปคูณสิบสอง จับคูณกันทั้งหมดนะครับ สุดท้ายนะจะได้ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท คนนี้ตอบ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ